แม่ไหม คิดถึงแม่ไหมคะ ตก เอาเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
แม่เนี่ย สิฮักของแม่นี่เนี่ย ของแม่ ของแม่ ไม่เล่นเลย
แว่นตา
แว่นตา
เปิด
เปิด
เอาให้พ่อเก็บไว้ เอาให้พ่อเก็บไว้
นี่ เอ้า
ขึ้นไปนอนเบิ่งข้างบน ขึ้นไปนอนดูข้างบน
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วลูก อึ๊บ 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 โอ๊ย โอ๊ย อ่ะ เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวพ่อจะกดให้เบิ่ง เบิ่งหนังผีบ่ เบิ่งหนังผีบ่ เดี๋ยวพ่อกดเป็นไหมเนาะ เนาะ จะได้ดูไหมเนาะนี่
เอา ผีหลอกกอดกันไว้ ผีหลอก ผีหลอก ผีหลอกกอดกันไว้เลย ผีหลอก ผีหลอก
ย่าน
เฮ้ย ย่าน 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 ย่าน
เปิดให้เขาปิ่นบ่เนาะ เดี๋ยวพ่อเปิดไอ้นี่ก่อนลูก พ่อเปิดไอ้เชื่อมเน็ตก่อนครับ
มึง โอ้ย ท่าเพิ่นย่านนั่นไหม
ย่านหนังผี นี่ไง
หนังผี เอาปิดตาไว้ ปิดตาไว้ ปิดตาไว้ เออ ปิดตาไว้ ปิดตาไว้ เออ ปิดตาไว้
นั่น เน็ตฟลิก เน็ตฟลิก คิดถึงแม่ไหม
คิดถึง
คิด เรียกแม่ก่อน แม่
แม่
คิดถึงจัง คิดถึงจังเลย
ท่าเต้นไหม
คิดถึงจังเลย
เอาเต้นไหม เอาเต้น เต้น เอาเต้น เต้น
ว้าว เดี๋ยวพ่อดูก่อน พ่อดูก่อน กดได้หรือเปล่าเนาะ กัดกันนี่นี่เนาะ นั่น นั่น นั่น
ป้า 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 ป้า
ยืนยัน
ป้า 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 ป้า
ไหนหมอฉีดยายังไงคะ
25727814 2 2 พ่อสิเปิดให้ลูกได้บ่น้อ ห้า
กระเป๋า
เจ็ด มา มา ไป ไป พ่อจะอาบน้ำ พ่อจะอาบน้ำ พ่อจะไปทำงานโรงแรมแล้ว
โน่
พ่อจะไปสารคาม พ่อไปสารคาม เอา
เออ
ไปกราบปู่ พ่อจะไปสารคามแล้วนะ จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
ปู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 แบะ